เธอจะรู้บ้างไหม ว่าทุกๆครั้งที่เธอมีน้ำตาฉันก็มีไปกับเธอ เธอจะรู้บ้างไหมทุกๆครั้งที่เธอเหงา ฉันแอบมองเธออยู่นะ รู้บ้างไหมว่ามีหนึ่งคำที่ไม่เคยพูดเลย รักนุกนิกนะ มีที่มากค่ะ
อยากจะขอบคุณทุกอย่างที่ True เอ เอฟ หก นำพวกเรามาเจอกัน มันเหมือน เป็นความฝันสักอย่างที่ นำคนทั้ง สิบสอง คนมาอยู่ร่วมกัน มีมิตรภาพ คอยดูแลห่วงใยกันอยู่ตลอดเวลา มันเป็นสิ่งที่ นิกรู้สึกดีมากค่ะ ที่นิกได้รับมันมา พร้อมกับพวกคุณทุกคนด้วยที่คอยดูพวกเราอยู่ แต่ มันก็ มีหลาย ๆ เรื่องในบ้านที่ มันทำให้รู้สึกถึงมิตรภาพมากมายที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะนิวตี้ นิกอยากบอกว่า นิวตี้เป็นเพื่อนคนหนึ่ง ที่ รู้สึกเข้าใจและอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวนิก และนิกก็รักนิวตี้เหมือนกัน แล้วก็เราก็จะเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ทีก็อยากจะ อยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับ การที่เรามาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย มัน ไม่ใช่ เรื่องง่าย แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเป็นบทเป็นสคริปต์อะไรด้วย เราเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกัน ทุกคนมีข้อดีข้อเสียหมด ที่เรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้คือแบบ เราไม่ได้ดีกันตลอดเวลา <laughs> มันมีก็บางเวลาที่เราทะเลาะกัน แต่เราก็ เรียนรู้ข้อเสียซึ่งกันและกัน แล้วตกทุกวันนี้เราก็ เราเข้าใจกันแล้วเรายอมรับกันได้ เรามีคุยกันนอกรอบตลอด มันไม่มีหรอกมิตรภาพที่แบบไม่ผ่านการทะเลาะกันมาก่อน หรือแบบไม่เข้าใจ เข้าใจทุกอย่างมันไม่มีครับ ซึ่งเนี่ย ถึงทุกถึงทุกวันเนี่ยเราได้เรียนรู้กันมาแล้วเราได้ผ่านมาเยอะแล้ว ก็ขอบคุณที่รับพี่ได้ ขอบคุณที่ยัง ทนคบกับพี่ได้จนถึงเดี๋ยวนี้ แล้วก็พี่ก็รักน้องๆทุกคนครับอยาก